ยาวแล้วทีเนี้ย ไม่ได้สอนไม่
วุ่นละ
ไอ้น้ำ เราลบอดีตไม่ได้จริงๆวะ
ไอ้น้ำแก้
เนี่ยผมคิดว่าพี่แบบ30กว่าไง เป็นทำอะไรเยอะแยะ
สวัสดีครับ
ไม่คิดว่าเป็นพี่ของเอง
ที่ผมเท่าไหร่ 30
แก้วใครแล้ว
30 30
ปี
น้องก็มาอย่างนี้แหละ
อะไร
โทรศัพท์ พี่น้ำ
ที่เกิดอะไร 39อ่ะ
8
ไม่มีรุ้ละ
พูดไปเนี่ย
ไม่ใช่ของใช่ที่ไหน
เกิด
อุ้ยทำไมขามันสั่นวะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่โทรศัพท์ดัง
เติ้ลทำโทรศัพท์
ฮะ
โทรศัพท์ไม่ดัง
ไปลืมไว้ที่ไหนก็ไม่รู้
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยหาไม่เจอ
ฮามากเลยนะครับเนี่ย ได้นะได้นะ
ไม่อยากพูดไปอยาก
ได้นะ
แล้วถ้าพูดเปล่า
ครับ
ไอ้น้ำ
ครับพี่ โอ้ลองตัดพี่เดี๋ยวขอสั่งนี้จังหวัดก่อน
มีเสื้อติดมาปะ
ยิบจีวรอยู่ที่บวชไง
ไม่เอามาตัวเดียว
ไม่ใช่เลย
เดี๋ยวมาเสื้อมา
พี่ไม่ได้เอาเสื้อมา เอาแต่กางเกงมา
ปกติพี่ก็จะเตรียมให้ป้ายนะเมื่อคืนนี้
เจ้าสีอะไรอ่ะ
นานเดี๋ยวก็คิดเลยเรื่องสี่
สวัสดีครับ
ไม่เตรียมให้เลย
หรอ
เตรียม
ถ้าไม่ได้มาหรอก
มาเพื่อ เตรียมเพื่อ
พี่เอฟเขาส่งมาเขาบอกว่าไอ้เนี่ยได้แล้วอ่ะกันชนนะแต่ว่าป้าทะเบียนไม่รู้ยังได้ยัง
เออ
ป้าทะเบียนได้ยัง
จะเข้าไปทีเดียวใช่ไหม
ฮะ
จะเข้าไปทีเดียวใช่ไหม
ดาแรงแดงแดงแดง
ไม่เวลาเข้าไหร่หลายที ซึ่งเวลาเข้าหลายทีพูดเหรอ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เข้าอะไรเข้าไหร่
วันนี้เป็นทาเนียนะเดี๋ยวหนูเอาตุงออกก่อนวันนี้เป็นทาเนียนะคะพี่ ชายเนตรหน้าวะ
ของน้องใหม่ก็ไม่ได้วะ ต้องอยู่ น้องใหม่ก็ตั้งพอ
เราเป็น
ใครซื้อมา
ของร้าน
ทำไมกินคนเดียวไม่แบ่งใครเลย
แค่ส่งมาเลย
ไม่มีเพื่อน
สบู่เดี๋ยวหาวันไลน์นะครับ
ช่วยใครเหรอ
วันนี้เป็น ทาเนีย
เตรียมไม่มาเลยเหรอ
ใช้ดีมากค่ะขอบคุณครับ
ชีสเหรอ
อะไรน่ะ
ไม่มีเพื่อน
อะไรน่ะ
โรตีจ้านายจ้า
50 แต่ถึงมัน50
อย่าเพิ่งกดนะ
จริง
จะบนรถ
ยิ่งไม่มีที่บ้านนี้ต้องใส่ได้ไหมจะใส่แล้วก็ดี
ก็เทอยู่บนรถ
เซรั่มสีทองจะหมดนะคะทั้งหมดจะมีอยู่3สี
ตอนนี้ใส่ระบาย ไม่
แต่ว่าวันนี้สีทองหมดนะคะจะเหลือสีขาวกับสีชมพู
แขวนไว้ใน ใช่ปะ
เอานะใครอยากได้เซรั่ม
แกล้งมือแล้ว
แบบขวดเดียวนะคะ
เปิดได้กี่เดือนเลย
แบบขวดเดียวนะตอนนี้จะเหลือสีชมพูสีชมพูจะ
ก็มา
ตั้งแต่ออกมา
เป็น เพิ่มน้ำให้ผิวนะคะสีขาวจะเป็นแบบ
กรกฎาปีที่แล้วอะ
อุ้ยนานแล้ว
ซ่อมแซมผิวนะคะสีชมพูจะเป็นคอลลาเจนสีขาวจะเป็นแบบ repair นะ
ออกมาปุ๊บก็ลุยเลย
โอ้นะ มา สีไหนหอมคะทั้งสามสีมันจะหอมแบบมันจะหอมเหมือนกันแหละแต่ว่าสีมันจะแบบเอ้ยกลิ่นมันจะออกหอม
ยากไหมพี่ เข้าส่งใครเข้าที่เข้าเอง
อ้อม
อ่อนๆนะคะ
เป้าปี
มาเดี๋ยวหนูปักหมุดให้เลยนะ
ยากไหม
เข้าส่งยาก มันจะยากอีกพวก
เดี๋ยวหนูปักหมุดให้
10อะ ไปดิ
นี่เหรอ170
จะหลุดไหม
แก้ว
วันวันพันกว่าเรื่องนะเติ้ล สีอะไร สีอะไร
สีเทาโอ้โห นี่ขยันจริง สนุกมากมั้ง
เหลือแค่สองสีนี้นะครับ
ให้เดินตามรอบโรงนะ
ร้อน ทำผมก่อนเพราะว่าร้อน ไม่อะไรเอ่ย อันนี้ของใคร นี่ของใคร
แล้วก็คือตอนนี้คือตามทุกร้าน
หืม
ตอนนี้คือ
นี่ของใคร
ใช่ทุกร้าน
แต่ทุกร้าน
อืม แบงค์ร้านที่เบียร์หมาย
พี่แบงค์ร้านพี่แบงค์ยังมีบางคนมาป้นกับพี่ผม5 เดือน
โห นาน
นานเกิน
นอนเลยแล้ว
ใช่
เดี๋ยวถ้าเกิดของคนอื่นทำอะไรอะ
อย่างเจ๊เตียงนี่กี่เดือน
โหก็
ใช่
แล้วของนัดอะก็คือแบบมันจองคิวไงพี่
โสด
อืม
คือคิวเขามันไม่ได้นานที่แบบว่าจากที่เรานัดคือเราจองได้เดือนธันวามันก็ได้ธันวาจริงแต่คือแบบสมมติเดือนเนี้ยมกรา จองทีก็ มิถุนา คือคิวมันยาวไปยันนู่นอะ
อ่า
มันก็คือได้มิถุนาจริง
มันก็เหมือนกัน
มันไม่ได้นานรอมันนานคิวเออ
คิวที่อะไร
เรียกว่า
แล้วคือคิวพี่ตอนนี้ล่าสุดมันไปอยู่
ทุกคนจะเหลือแค่สองสีนะสีชมพูกับสี
พฤษภา แล้วก็จะได้ตอนนั้นแหละพฤษภา ไม่ใช่ว่าอุ๊ยจองวันนี้แล้วรอ 3 เดือนเลยไม่ใช่
ใช่ นั่นแหละคือช้าใช่
เนี่ยเราก็รันคิวตาม
เดี๋ยวใกล้ถึงที่ทางเราจะเยอะอีกลาย ติด
อีก15 นาทีเราจะไปรำที่วิหารหลวงพ่อดำนะครับ
เมื่อกี้คนตัดกับชุดเหรอหนู
ใช่
ร้านอะไรอ่ะ
เต้ย เพิ่งเปิด
อ๋อ ครับ190 บาท
ตองเรียกค่ะตัว
ฮะ
ไอ้ตองเรียก
ร้อนปะ ตัวนะ
ไม่อยากคุยกับใครเลยวันนี้
มันจะเอาชุด
องค์ไหนลง พระแม่
บอกแล้ว
กุสุมาเทวี
เอาสีอะไร
มาเทวี
ขอบคุณค่ะ
ตัวเขาใส่ชุดทั้งหมดแล้วเร็วเดี๋ยวมันไม่ทัน
เป็นของจริง สีอะไรจ๊ะ
ต้องสีอะไรจ๊ะว่าไง
ไหนอะสีแดง
ตัวนะ
ใช่แต่ว่าสีทองหมดจะเหลืออยู่แค่2สีที่โชว์อยู่นะครับตอนนี้
สีอะไร
ก็ไปได้เด้อแต่ราคาปกติ290 195
มันมีซุ้มอยู่เลย เป็นซุ้ม ราหูผ้าก็อยู่ ราหูล่าก็อยู่
ใช่ ไม่รู้ครับ ไม่รู้เลยว่า สีทองมาเมื่อไหร่ไม่รู้เลย สีชมพูอ่ะกลิ่นก็จะแบบ สีชมพูกลิ่นจะไอเนี่ย เสียงเหมือนฝนตก ไม่ใช่ครับเสียงพัดลม พัดลมพี่อีฟ พัดลมอันมือถือ <laughs> เขาว่าเสียงเหมือนฝนตก เรื่อง ดำดงค่ะ
ต่างก็ทำให้
ชมพู ชมพูกลิ่นจะดีอยู่ ชมพูกลิ่นจะดีดีกว่า หมายถึงว่า สีชมพูกลิ่นมันจะแบบ ชัดชัดกว่าสีอื่นๆถ้าเทียบกับสามสีอะนะ
อย่างละหกอย่างละหก
เออ
ว้าวมาแล้ว
อันนี้ของคุณเนตร
อะไรน่ะนะ อ๋อ
อ๋อ
แต่งหน้ายังไม่ แล้วทำไมถือ พริกเกลือเราที่เราเอามาล่ะ
ท่านที่มากันแล้วนะครับก็จับจองสำรองที่นั่งกันได้เลยนะครับ
อยู่ในรถใช่ไหม
เก้าอี้ทุกบาททุกสตางค์นะครับเรา
เดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้พีท
นะครับถวายให้กับวัดพุทธรินทร์ทั้งหมดนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ 18 พบกันที่จังหวัดพิจิตรวันที่ 19 พบกันที่จังหวัดนครสวรรค์วันที่ 20 พบกันที่กำแพงเพชรวันที่ 21 พบกันที่จังหวัดสมุทรปราการและ 22 ที่กทมครับ วันที่ 23 พบกันที่ลพบุรี
เอ้ย เสียงนกเหรอ
วันที่ 24 จังหวัดปทุมธานีครับ 25 ที่ชลบุรี